มาแล้วทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ ภูทับเบิกมาถึงก็คือแบบอันนี้เลยค่ะเช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดตาเพราะว่าอะไรมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาวตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
ไม่จน ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงจะ6 โมงแล้วจ้ะ
5 โมงจะ6 โมงแล้วไม่รู้ว่าอัดกล้องเนี้ยคือได้ยินไหมแต่ว่าก็ กล้องนี้มันเป็นกล้องอันนี้นะ Sony A5001 ซึ่งเก่ามากเราเอามาเที่ยวด้วยเนาะสมบุกสมบัติมากนะคะ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบบเสียงดังไหมฮึบยุ่ง
ฮะไปปิดประตูเร็ว
นี่ตอนนี้ก็คือ
สวยไหมล่ะ
สวยนะ วิวดี ที่นี่เราอยู่ที่ไหนกันพี่เอ๋
ไล่ป้ายแดงผาลักภูทับเบิก
ไร่ป้าแดงผาลักภูทับเบิกเธอ ห้องละเท่าไหร่นะ
ห้องละ2,000ค่ะ
ห้องละ 2,000
เป็นโดมถ้าเป็นโดม2,000
เป็นโดมแบบเนี้ย
ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำก็คือจริงๆคือห้องน้ำในตัวแต่ว่ามันก็อยู่ข้างนอกแหละเนาะ เดินประมาณ3 ก้าวก็ถึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าห้องประมาณ1,000 กว่าบาทอ่ะมันจะมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกซึ่งเดินไกลมากแก แล้วก็ตอนเช้าก็คือเขาจะมาเสิร์ฟอาหารให้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนเธอเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนอ่ะมันจะหนาวถึงกี่องศาไม่รู้
ประมาณต่ำกว่า10
ต่ำกว่า10 องศาแน่นอน
6 7 8ถึง5ได้เลยประมาณ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ อันนี้คือห้องเราแต่ว่าเข้ามาแล้ว ทาดา นี่คือห้องของเรานะคะอันนี้เดี๋ยวเราพาไปข้างนอก อันนี้คือวิวข้างนอกที่อยู่หลังบ้าน นู่นภูเขาเลากา แล้วก็นี่จ้ะห้องน้ำเดินออกมาปุ๊บก็ถึงห้องน้ำเลยนี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีน้ำอุ่นแต่ไม่รู้อุ่นหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้อาบเดี๋ยวถ้าอาบแล้วเดี๋ยวจะบอกเธอข้างนอกเป็นวิวแบบนี้น่ารักมาก มี เขาเรียกว่าอ่างอาบน้ำแต่ว่าฉันคิดว่าไม่อาบตรงนี้หรอกหนาวจะตาย ฮัลโหล <laughs> ก็มีเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยเธอรับลมชมวิวอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นให้กินหมูกระทะแล้วก็ตอนเช้ากินข้าว ไปละไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้มืดมากนะคะหนาวโคตรๆตอนนี้นะคะ 6:12 อาบน้ำเสร็จแล้วรีบอาบน้ำแค่6 โมงก็แบบมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกิน อะไรข้างนอกกรุบกริบกรุบกริบห้องพ่อกับแม่หมายถึงคือเราจะวันนี้เราจะไม่ได้กินหมูกระทะนะแต่เราจะกินขนมที่ซื้อมาเนี่ยขนมพวกนี้ที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ หนาวมากแก
อ๋อผมชอบไฟไม่สว่างมีครับสั่งไปแล้วเดี๋ยวเขา
มีไหม
หนาวไหมเนี่ยไม่หนาวนะแม่นะ
ไม่หนาวเท่าไหร่15
มันหนาวสุดคือ คืนนี้น่าจะ 7-8
ตอนแรกเรามา 19ลดลงมาเหลือ15แล้วแป๊บเดียวเอง
เมื่อกี้ปิดแล้วนี่แม่
ปิดยุงยุงยุง
ปิดไปแล้ว
ยุงยุงเด้อ อย่าเพิ่งล็อกเนาะแจอยู่ใน
อันนี้อัดวิดีโออยู่นะคะ
กุหลาบ
นี่อันนี้ทุกคน อยู่ข้างล่างแล้วดูแม่ แม่ฉัน นั่งยศถาบรรดาศักดิ์อยู่คนเดียวงง
โอ้ยิงผู้ใหญ่เลย
หรอ
ปุดปุดปุด
เมื่อกี้ตั้งกล้องก็คือ
ไม่สวยเท่าไหร่
<laughs> ไม่มีผู
เรามายังไม่เยอะขนาดนี้ ไปพัก
ซีนดีมาก
อืม
ดีมาก พี่ขอบคุณนะ ทุกปีเลยเซอร์ไพรส์มาก
ไม่อยากจะบอกเลยนี่สั่งพระจันทร์มาให้ด้วย
ออกจากพระจันทร์ ตอนนี้หนาวมากเธอเรากำลังจะนอนแล้วนะคะ ตอนนี้คือ ให้พี่เอหาถุงมือให้อยู่
นี่แข่งไปถึง
โอ้ยถุงมือแล้วคืออะไรรู้ป่ะทุกคนถุงมือคือคนละสี
ดูได้
ถุงมือคนละสี
ขอให้อุ่นก็พอละ
หนาวมากตอนนี้เริ่มหนาวแล้วคุณนายนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
แต่ถ้ามันมีห้องไปกดล็อกได้เลยนะ
Good morning ค่ะทุกคน เอาจริงๆนะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นทันค่ะ เป็นวันเกิดที่รู้สึกว่า มีคุณภาพมาก เพราะว่าปกติแล้วอะจะ ตื่นสายมากๆ ตื่นอีกทีคือพระอาทิตย์คือไปแล้ว แต่ว่าปีเนี้ย เรานอนเร็วแล้วก็ ตื่นเช้าขึ้นมาแบบได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นมันมีความสุขมากเลย ปีนี้คือ เป็นปีที่รู้สึกว่า เอ้ย เรา คุณภาพขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> นี่ไงทุกคน ปีนี้เราตื่นมาทันพระอาทิตย์ค่ะ สวยมาก
To you.
อันนี้ก็ถ่ายรูป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birth
Happy birthday
Happy birth
Happy birthday to
โอ้
you
โห ขอบคุณค่ะ
กระท่อมน้อยปลายนา
โอ้ยขึ้นมาแล้วสวยมาก สวยมากๆ วิตามินดีมาแล้วทุกคน อันนี้ครับข้าวเช้ามีอะไรบ้าง คุณแม่ภูมิใจนำเสนอสิ
ต้ม
ข้าวตามเหมือนเดิมทุกๆปี
ต้มหมู ไข่ต้ม
ไข่ต้มแล้วไมโล
ไข่ลวก
ปีนี้เราจะกินไมโลนะคะ หวังว่า
กาแฟก็มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไหนหรอ เออ มีกาแฟ อุ้ยมีกระเทียมเจียวที่พี่เอ๋โปรดปราน ดีมาก
Happy birthday to you ครับ
อุ้ยสวย คนสวย นี่ นี่พ่อ โอ้โห ดูพี่เอ๋ดิ วันนี้มีพี่หมีมาด้วยอ่ะ
หุ่นดีค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
เช้านี้อากาศ หนาวมาก
ดูข้างหลังพระอาทิตย์ขึ้น
ๆโอ้
แล้วก็ข้างหลังเราก็คือพระจันทร์ เห็นปะ อ่ะ ข้างหลังเรา หนูตกเฟรม ข้างหลังเราคือพระจันทร์เธอ
อากาศดีเนาะนี่ก็ชุดมุ้ง
หนาวมาก
ชุดน้องหมีใส่
เดี๋ยวเราจะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ ปีนี้ไม่มีหมอก อ๋อ ฝากซะ ปีนี้ไม่มีหมอก โอเคค่ะ ปีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีหมอกนะคะ แต่ก็มารับลม
Happy birthday to you.
เหมือนไอเนี่ยเลยอ่ะ ไอ
คอร์ด
ไม่ใช่ไอเนี่ย คนแคะทั้งเจ็ดอ่ะ <laughs> ที่เดิ
เหมือน Lord of the Ring
นแบบไฮโฮไฮโฮ Good morning ค่ะ ขอบคุณนะคะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยนะ
มีความสุขมากๆนะค้าขายเฮงเฮงรวยรวย
อ้าว ขอบคุณนะ
ปังๆอุ้ยตายตัวนั้นน่ารักจัง
ไหน <laughs> นี่คือชุดนอน ชุดนอนนะคะ ฉันชอบคอลเลกชันของแม่มาก คอลเลกชัน mix and ไม่ match แต่ว่าทุกสิ่งอย่างทำให้แม่ฉันอุ่น
เปล่านี่นิดเดียวนี่ตั้งไว้ก่อนอันนี้ใหญ่
ใส่นี่เลยครับ
อันนี้นิดเดียว
ไหนดู
จะบอกแม่ว่าใส่ในนี้
นี่
ต่อ
ปิ้วไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรเปลือกไข่ยัง
ปิ้วไปนู่นแล้ว
นิดเดียว
ไงก็
นี่
เว้ยอันนี้ดีกว่า น่ากิน
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่มีผักเลย
เห็นไหม
แดดส่อง อ่ะฮะ
จนไป จนไป แฟน
กินยานะคะ
ไม่มีโซลาร์เซลล์เนี่ยไปหมดเลย
ตอนเช้าเราก็มาสก์หน้ากันด้วย มองเห็นหรือเปล่าแผ่นมาร์กหน้ารูลุลุน ตอนนี้คือแดดส่องอะโอเค
ของดีเทคนิคนี้ก็
แน่ มาสก์หน้านะคะด้วยอันนี้ รักสวยรักงามเพื่อนสาว
เฮ้ยฉันจะสวยไหมคืนนี้
มาสก์หน้าสูตรนี้เป็นสูตรแบบมอยเจอไรเซอร์เธอ ไม่อยากพกอะไรมาเยอะก็คือจะพก แผ่นมาสก์หน้ามานะคะ
เลิศค่ะอีดอก
เลิศไหม <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วเดี๋ยวจะพาไป Sky Camper ก่อนจะไป Sky Camper เราต้องแวะไอ้นี่ก่อน 1 ปีมีครั้งหนึ่งก็คือ Dragon Hill เพื่อที่จะไปกิน
นม
น
สด
มคาราเมล โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แชะรูปกันไปข้างหน้าเป็นแบบว่าวันนี้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอ๋ ก็คือ มันมีไอเนี้ยมันมีบาร์ให้ มันมีที่
อาบน้ำ
อ่างอาบน้ำให้ แต่ว่ามันหนาวมาก เธอมันหนาวมาก พวกเราก็เลย แค่ถ่ายรูป
ไม่
<laughs> แค่ถ่ายรูปกันนะคะ
ไม่
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันจ้า
จะหาร้านแถวนี้ดูว่ามีร้านอะไรอร่อยแถวนี้บ้าง
ปีนี้คือชิลมากเลยเนาะ เราแบบ
ใช่
ไม่ได้เหมือนว่าไม่ได้แบบจองหรือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรร้านอาหารเราไม่ได้มาดูไว้ก่อนว่าเราจะกินอะไรเราก็คือแบบลุยดักเลยแก
ลุย กินอะไรอยากกินกินเลย
กินอะไรอยากกินกินเลยโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาไปกินอะไรนะคะ
บ๊ายบายไปดูกัน
I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. There's no excuses, no one to blame. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain?
กินข้าวกันค่ะ
Even as we're having a fight. Say you, say you, say you. I'm used to give up 100 times. It's never been worth it. But now there is so much to say. This time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say you, say you.